ดีครับนะวันนี้มาพบกับช่องของยศยศทนนะครับมื้อนี้พากันมาย่างตลาดต้นตาล
ชอบเออเป็นเสื้อแบบ
พันผ้าครูเอมาช้อปปิ้งครับมื้อนี้เพิ่นมาซื้อของ ตอนนี้เพิ่นเลือกเสื้อผ้าอยู่ด้านในฮะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าครูเอซื้ออิหยังแหน่ป้าสรุปแล้วได้ตัวไหน
เพราะเผืออะ เสือน้องกับเสือพี่อ่ะเสือที่บ้านอาจจะเหมือนกันก็ด้วยซ้ำ
จะตีกัน
ไม่ไม่แต่ว่าสีมันคล้ายกันไงคุณถึงบอก
สีคล้ายๆกันเนาะ
หรือแม่จะเอาสีเสือนี้
อันนี้คนนอน อันนี้รันทมชอบรันทมชอบ
<laughs> เหรอ
อ่ะโอเคพี่เอานั้นแต่พี่โอนเลย
ได้ค่ะ สแกนให้หน่อย
นั่น
ตรงหน้ากระจก
โอนแล้วหนึ่ง
พร้อมเพย์ดีไหมหรือไง
สแกนเลยค่ะใช่
อ๋อสแกนก็ได้
เอากี่ตัว
ตัวเดียว
เอาเสือใช่ไหม
เท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
รอ
รถเรือ
ก่อน
พี่หนูยังงง
<laughs> แม่ค้างง
เอาไม่แกนให้ล่ะ
ใช่ว่าต้องเปิดกล้องเดี๋ยว
ไม่ยัง
เบิ่งหน้าผากฉันด้วย
ได้ยังอ่ะ เอาตั้งเอาแกเอาห่างๆก็ได้ เออ นั่นแหละ ได้อะไรกันบ้าง น้องก๊อฟได้อะไรหรือยัง
ยังไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งมาใช่ไหม
แต่ตอนกลับไม่แน่
น้องบีดบอกว่าน้องบีดไม่เอาแล้ว เพราะว่าไปประตูน้ำหมดเงินแล้ว
ไม่ได้ น้องบีดสอสิ
น้องบีดเห็นเสือที่มากแล้วแต่น้องบีดบ่บ่บ่กล้าซื้อ
อ๋อ มันเป็นเสื้อสลับกัน
อันนี้เสือเขาไม่คือเสืออะไร เสืออังกอร์
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยได้ไหมเนี่ยอยากใส่แล้วเนี่ย
ก็เปลี่ยนสิ ก็เปลี่ยนสิ
เปลี่ยนร้านน้องเลย
แล้วมึงแบบสิไปร้านต่อไป <laughs> สิไปเอาอย่างอีก
อันนี้ไม่ได้ของกินเลยนะเนี่ย
เอา
อุ้ยรวยจริงอ่ะจะต้องเปิดกระดุมเม็ดหนึ่งเพื่อให้หัวโป่งเห็นความว้าว
ซื้อปุ๊บใส่ปั๊บเลยค่ะ
ว้าว
<laughs> ไปสิไปเบิ่งร้านต่อไป
แล้วก็ตลาดต้นตาลอ่ะที่จะบอกว่าที่ครูเอมาแล้วไม่เคยไม่เคยไม่เคยพลาดเลยคือบาร์บีคิวร้านนี้ปะ
ไป พ่อค้ารอเหรอ
ไม้ ไม้ละยี่สิบบาทซื้อ ยังเหมือนเดิมไหมคะ
มึง
ซื้อสี่แถมหนึ่งอร่อยจริงๆเพราะว่ามาทุกครั้งก็กินอันนี้ทุกครั้งปกติจะมีน้องผู้ชายขายใช่ไหมคะ
ที่ซื้อเพราะ
ผู้น้องผู้ชายเอา
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย
ซี่โครงสองแล้วก็หมู
โครงหมดแล้วค่ะลูกค้าอันนี้
อ๋อ
ลูกค้า
อันนี้ชื่อร้านอาหยาบาร์บีคิว
เสียใจจัง เสียใจจังแต่ไม่เป็นไร
เหลือแค่นี้เหรอแม่
งั้นเอาหมูอย่าเพิ่งเอาสั่งไว้ก่อนค่อยเดินเป็นสลวนแล้วค่อยกลับมาเอาก็ได้
อ๋อเหรอ สี่แถมหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เอาหมูสี่
ไม่เอาสิอ่ะงั้นเขาสี่ฉันฉันสี่
อย่างละห้า
อย่างอ่ะอย่างละห้าโอเคเดี๋ยวมาเอานะ
ก็มึงกล้าไปเต้นตรงนั้นไหม
ขออันนี้ขอน้ำจิ้ม
ถ้ากล้าไปเต้นตรงนั้น หนึ่งนาทีกูให้เลยสองร้อยบาท แต่คือจะเต้นนาหานนี่ไหม
ดูเพลง อุ้ย ก็
กระเป๋า มีแต่ของถึกๆแต่ว่าถามว่ามีเงินบ่เหรอ โอ้ยกระเป๋าคุณแม่นะต้องเป็นคุณแม่
อุ้ยใส่หยกไหมใส่หยก
ปีเสีย นี่แหวน มาดูเสื้อฮาวายกันอีกร้าน
อันนี้เอฟ ก็อีกหนึ่งเสื้อที่ชอบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสื้อที่ชอบฮาวาย แล้วก็ดูลายน้อยๆเลย
สีแดง เสื้อสงกรานต์
น่ารักน่ารักน่ารัก
มีของเยอะมากอ่ะ
อืม
ก๊อฟใส่ไม่ได้ลูก
นิดนึงได้ไหมอ่ะ
ไปลองเหรอ
กำลังใจ
อุ้ย ใครมา
คุณนรสุนทรมา สรุปแล้ว ผ่าน ไปร้านต่อไป
อยู่ไม่ดีเลยห้าสิบบาท
ไปแล้ว
กลัวจะเจ็บฟรีอ่ะ
เจาะหูจ้ะ
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันหลุดแล้วก็ต้องมาเจาะอีกใช่ไหม ก็เจ็บฟรี ก็ตัวนี้ก็ได้
ต่อต่อ
อันนี้ก็ร้อยกว่าบาทตัวนี้ร้อยสี่สิบบาท
เจาะดีๆไปเลย
ก็จะจอดดีๆไปเลยไง
ใช่เจาะดีๆไปเลยไม่ต้องเจ็บหลายหน
ใช่
เนี่ยต่อกับต่อกับสองรูเนี่ย
เนี่ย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 พวกร้อยสี่สิบบาท
เจาะแบบนี้ได้ไหมเจาะทีเดียวเลยเอารูขนาดเนี้ย เจาะขนาดเนี้ย
ปืนกาวอีก
อีพี่อีพี่บอกเอาปืนกาวยิง
ร้อยสี่สิบถ้าไซส์ใหญ่ร้อยหกสิบที่เป็นไซส์ใหญ่ น้องหาอะไรครับถามได้ครับ เอาเอาให้น้องดู หน้าจอสองรูอย่างนี้สวยกว่า
จะมาดูว่าครูเอเจาะหู
อย่างนี้สวยกว่า
สีเหลืองก็สวยเนาะ
สวย นี่
อันนี้ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบลดให้ตัวละยี่สิบเป็นร้อยหกสิบ
ตัวนี้
สีใหม่เพิ่งมาเพิ่งโชว์เมื่อวานนี้ ขายไปแล้วสามตัว สีใหม่
เอาเลย
เข้าไฟแวบแวบแวบ
เนี่ยต่อกันเลยอ่ะ
เอาจะไม่เอาขึ้นตรงปีกเลย
อุ้ย
โอ้ยไม่สวยหรอก
เหรอ
เนี่ยของรูนี้หนูก็จอดร้านพี่แหละเนี่ยเนี่ย
มันมองไม่เห็น ตันแล้วเหรอ
ไม่ตันก็เพิ่งถอด
เหรอ
ถอด อาบน้ำก็ถอด
จะเจาะจะเจาะโทษนะจะเจาะต่อมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ต่อกันเลยต่อเพิ่มมาเป็นสอง
ครับก็เอาอันนี้แหละสวยแล้ว
เดี๋ยวรอดูตอนเคเจาะ
เป็นสีเป็นสีทองเป็นสีเหลืองแล้วเนาะ
พ่อค้า พ่อค้าบอกเจาะเลยนั่งกันใช่ไหมไม่ต้องคิดแล้วเดี๋ยวคิดให้เอง
เออ
ตัวเป็นสีนี้เหรอ
สีเหลือง สีไหนที่กูเลือก
สีเหลืองก็ตัวละร้อยยี่สิบเอ้ยร้อยหกสิบหรือสามร้อย
ไม่แต่เวลากูใส่
แม่
ยี่สิบ
แต่กูจะไปใส่ไอ้เงินนะ
ใส่แบบไหนอะใส่แบบนี้เหรอ
อ๋อ
ไหนครับ
ก็อยาก
ไม่ใช่อันนี้มันตัว
ไม่อยากเจาะเลย
อ๋อนึกว่าแม่จะใส่แบบ
ใหญ่
เจาะให้แกแบบนี้เลย
ใหญ่
โอ้ยมันใหญ่ไป
ๆไม่ไม่ได้เจาะจะบ่อย
เอาถือ
จะไม่ต้องเจาะบ่อยไม่ต้องเจาะหลายรู
ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาใส่มันก็แต่อีที่บ้านเวลาใส่มันก็ต้องใส่สีเงินมันจะเข้าเข้ากับสีทองมีเวลา
เออใช่
ได้ ก็มันแยกกันอยู่แล้ว
สีเงินนี้ก็ได้
ใจไป
นี่เหรอ
อืม
เออ นี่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 อันนี้วาวกว่าว่ะ
นี่สีทองสีทองก้านทอง
เอาก้านทองเหรอไม่เป็นไรหรอก
ก้านทองก็ได้
ต้องคอยระวังนะเวลาน้ำเข้าน้ำ
ก้านทองก็ได้
อันก้านทองน่ะวาวดี
แต่เอาก้านเงินถ้าก้านเงินไซส์นี้ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ เป็นตัวนี้
อืม
เนาะก้านหนึ่งครับ
อืม
หนึ่งอันมาเลยค่ะ
เพื่อ เพื่อความแมทไม่เอาสองเลย
เหรอ
ก็แค่สองเลย สองจบ
ไร
นี่มึงใจเหมือนกูหน่อยกูจะออกกูสองเนี่ยไม่แต่วันนั้นกูก็สองร้านพี่พี่ผู้หญิงไปเจาะให้
เออเหรอ เรามาดูครูเอเจาะหูกันครับ นี่ครับ
ของของของหนูเท่าไหร่คะ
ของหนูสามร้อยยี่สิบ
เอาเอาสแกนให้หน่อยเร็ว เอาไม่ได้มา
อันนี้หายแล้วใช่ไหมเตียงเอาออกเนี่ย
ใช่ฮะโอ้ยจอดเป็นได้สองเดือนสามเดือนแล้วนะ
หายแล้ว
ให้น้องหน่อยสามร้อย
สามร้อยยี่สิบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สามร้อยไม่ได้หรอ เฮ้ยเปิดวงแล้วนะ
นี่นี่
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะโอนแล้ว
เจาะเลยค่ะ เจาะแบบเน้นๆเลยค่ะ
อ่ะพี่
เอ้ยไม่ต้องประคบน้ำแข็งนะ
ว้า <laughs> ไม่ต้องมาพบมาแข่งใช่ไหม พี่เขาบอก ในขั้นตอนแรกก็คือจุด จุดดอกจัน
ตอนแรกก็คือจุด
เอาสองรูใช่ไหม อันนี้เป็นร้านประจำของพี่เขา
ตอนแรกร้านพี่อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม เออฝั่งเออใช่ฝั่งนี้ใช่
แล้วโดนย้ายมาฝั่งนี้
อืมอืมอืมใช่ใช่หนูไปจอดฝั่งนั้นแหละ
มันนานเป็นปีแล้วนะ
ประมาณนั้นแหละ
โควิดอ่ะช่วงโควิดย้ายมาเนี่ย
ก็ประมาณนั้นแหละ ตอนแรกเดินไปร้านนู้นอ้าวร้านพี่หายไปไหนเดินไปช่องนู้นอ่ะอ้าวลองเดินมาวกมาทางนี้เห็นอยู่ฝั่งนี้
เองว่าไง
จำจำได้จำ
เอ้า
ไกลกันแล้ว
ไม่ได้มาตั้งนานแล้วเหรอเนี่ย
ค่ะ อันนั้นอันน้ำแข็งให้หนูกินหรือว่า
มาประคบ
ไม่ชา
ต้องอมค่ะ อมน้ำแข็งแล้วหูจะชา
แต่รอบที่แล้วก็ไม่ประคบนะ
โอ้
ประคบเหรอหรือจะไม่ประคบ
เหรอ
เจาะธรรมดาหรือเปล่า
เออเจาะธรรมดามั้งไม่ได้เจาะเข็ม
เจาะตังหูธรรมดาใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
ถ้าเจาะต่างหูธรรมดาไม่ต้องประคบก็ได้ แต่ว่าถ้าเจาะเข็ม
เออเออชอบตอบธรรมดา
ถ้าเจาะเข็มแบบนี้ต้องประคบนะ
ไหนครับน้องสี่สิบเก้าบาทที่นี่นี่มีราคาอยู่ข้างบน
โอเค
อ่ะขั้นตอนที่สองคือประคบน้ำแข็ง
อ๋อก็คือว่าตอนที่แรกหนูเจาะเป็นธรรมดา
ใช่ธรรมดา
ต้องดู reaction แบบข้างหน้าดีกว่า
แล้วแล้วไม่เข้าใจว่าอันนี้กับอันนั้นมันแตกต่างตรงไหนพี่
ดูแบบข้างหน้าได้ไหม
อันนี้ดีอันไหนอันนี้เหรออันนี้ดีกว่า
ดีเพราะว่า
เออหลุดยากด้วยตัวนี้
มันเป็นสแตนเลสอย่างดี
อ๋อโอเค
แล้วมันหลุดยากเวลาเราสระผมไม่ต้องกลัวหลุด
โอเคครับ
อ๋อ
ใช่ตัวนี้หลุดยาก
แล้วไอ้ตัว ตัวเนี้ยมัน
เป็นข้าว
เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้กับตัวนั้นก็เจาะ
ตัวนี้ตัวละร้อยแปดสิบ แปดสิบ
อ๋ออันนี้เจาะใช่ไหมครับ ใช่เข็มเจาะ
พวกไหน
นี่ครับ
โอ้ยพวกนี้คำครับ
ใช่อยากได้แบบนั้นนะ
ก็ก็ต้องเจาะบนเจาะล่างถูกไหม
ไปค้ำที่ ใช่ใช่สองเจาะสองจุด
ใช่
คำจ้ะ
เออ ไม่มันต้องเอาแบบนี้สิ
ตัน
เนี่ยเนี่ยค้ำแบบเนี้ย
เอ้ย
ไหนแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
สวยสวยอยู่นะ
เนี่ยแบบเนี้ย
อะไรคะถามได้
แต่กลัวเจ็บ
ใจจริงอยากได้แบบนั้นนะห่วงห่วงอ่ะ
อันนี้ไม่มันเป็นห่วงแล้วอันนี้เป็นเกาะเอาเฉยๆนะ
อืม เอาเหรอ
อืม
เนี่ยค่ะเป็นเครื่อง
เครื่องก็สองร้อยเก้าสิบบาทครับ
นี่ก็ระหว่างรอ
เนี่ยครับเครื่องสองร้อยเก้าสิบบาท
ความ ความอย่างให้มันชา
ค่ะไปปืนยิงเข้าไปในถังหู
ไม่ก็สมมติว่า
อันนี้ได้ยังเนี่ยนี่
วันใดวันหนึ่งมันหายแล้วใช่ไหมจะใส่หัวน้อยๆเรียงกันอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่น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 
ต่างหูก็อยู่ในหูเราอะค่ะ
เออ
จะสวยไหม
ปืนยิง
ใส่แบบเป็น ระยะออกมาอย่างนี้เหรอ ใส่แบบสี่ห่วงห้าห่วงติดกันเหรอ
ใช่สวยสอง
เออเออแบบห่วงห่วง
ใช่ไหม
สังกะสีเลยนะ
แล้วไม่บอกแล้วไม่ไลน์มาบอก
ห้าห่วง
ไม่ต้องหรอกครับ
ประคบน้ำแข็งแบบนี้ค่ะ
ก็ทำขาย
อันนี้คือเจาะแล้วใช่ไหมฮะ
ยังไม่เจาะ
เป็นไงบ้าง
เจาะแล้วพอมันพอมันจิ้มเข้าไป
จอแล้ว
อันนี้รูแรก
อันนี้รูปแรก
เจ็บข้างหลังมากกว่า
เข็ม
เพราะเข็มโดน
เข็มตัวข้างหลัง
แม่หน้าซีดนะแดงเชียร์
ไม่เมื่อกี้เข็มมาโดนคอ
<laughs>
<laughs> อ๋อตอนเจาะไม่ได้เจ็บเข็มเข็มโดนก็
เจ็บรู้แล้วก็พอเสร็จแล้วตอนที่พี่กำลังใส่เนี่ย แต่แต่ตอนเมื่อกี้น่ะโดนคอรู้รู้มากกว่า
เจาะเจาะอีกรูนึงเลยครับ
เดี๋ยวเจาะคอยรู้ไง
อ๋อเข็มไม่โดนคอเขา <laughs> ที่เขาเจ็บ
อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ
อันนั้นเจ็บ
<laughs> เพื่อความหล่อไม่เป็นไรหรอก
เหรอ
เออ
อืมอันนี้หล่อนี่ชอบนะชมหล่อน่ะ
ความหล่อหรือความสวย
เออเพื่อความสวยไม่เป็นไรหรอก
ความสวยเป็น
แล้วทำไมรูแรกไม่ใส่เดี๋ยวก็ตันเหรอ
มันหายหมดแล้ว
นั่นแหละทำไมไม่เอาใส่เดี๋ยวก็ตัน
หนูอาบน้ำหนูอาบน้ำ
อาบน้ำแล้วถอดออกอ่ะ
เอาจะบอกแล้วเสร็จสองรูแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอ้า
เรียบร้อยโอ้โหสุดยอดเลย
เร็วมาก
มันก็จะเจ็บตึกๆแบบ
นิดเดียว
แต่เวลานอนล่ะนอนนอนแค่ข้างฝั่งเดียว
พยายามอย่าทับ ไม่เกินอาทิตย์ก็หาย
ของหนูสามวันพี่เชื่อไหมเพราะหนูชอบกินยาแก้อักเสบถ้าเป็นอะไรแบบเนี้ย
อ๋ออย่างนั้นก็หายเร็ว
หนูจะอัดแก้อักเสบอย่างเดียวเลยอัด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 
อืมพอออก นิดนึง
หมุนให้เขาแน่นๆเลย
โอ๊ยผิดรูอ่ะขอเสียใส่ไหมเสียไหม
หมุนแน่นๆเลยฮะ
เดี๋ยวพี่ใช้ครีมช่วย
เงียบเลย
ในกำลัง
ขอเจียว
คอนเสิร์ตข้างๆมันคอนเสิร์ตมนแคน
อันนี้มาเดินเล่นหรือว่ามาจะหาเจาะหูโดยเฉพาะ
มาเดินเล่นนะ
มาเดินเล่นด้วยแต่ก็ตั้งใจต่อหูอยู่แล้วก็เดินเล่นมากินข้าวอยากกินข้าว
อ่า
เดี๋ยวละเดี๋ยวเราไปกินข้าว
มันว่างสามวัน
ไม่ต้องไปเล่นหมอลำ
สามวันว่างครับไม่มีงาน
แต่ว่า งานเยอะเนอะ
ใช่ครับเพิ่งได้พัก
เพิ่งได้พักเนี่ย
ถ้าเกิดไม่มีโควิดก็คงรับเงินอย่างเดียว
โอ้
โอ้ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เกือบหกเดือนน่ะ
ไปตามต่างจังหวัดไปเลย
พี่คะหมอลำจะเป็นมกรากุมภามีนาเมษา
โอ้โหกำลังเลยเนอะ
ใช่
สี่เดือนน่ะทุกวัน
จังหวะนะ
เต็มเต็ม
เมษานะไม่ต้องห่วงเลย
เทศกาลน่ะ
เทศกาลเนอะ แล้วดันเสือกมาตอนเมษาพอดีเลยโอ้โห
ใช่
ทั้งเดือน
<laughs> เนาะ
มีนา
เลย
มามีนา
มีนามีนา
เออมีนาไป
กลางเดือนมีนา
พวกหนูกำลังเล่นอยู่งานอะไรขอนแก่นปะ
ไปก็มีนา
เขาสวนกวาง
อ๋อกวางมีนา
ตำรวจเขาบอกบอกให้เลิกเล่น
จะอยู่ที่ไหน พี่ก็อยู่พักตัวตัวอ้วนอยู่ที่บ้าน
ประมาณนั้นนะ
หยุดหยุดยาว
อยู่ที่นี่ก็ปิดหมดเลยใช่ไหมพี่
ปิดหนวดสองสองเดือนอ่ะ
อุ๊ย
ใช่แบบตัว
พี่ยังว่าสองเดือนนะ
เดือนกว่า
คนดูเท่าไหร่
สี่เดือนเลยเหรอ
สี่สี่เดือน รวมซ้อมอีกสองเดือนเป็นหก
หกเดือน
นอนอยู่บ้านอย่างเดียว
ใช่
แต่มันก็ยังเป็นเหมือนกันหมดนะดีนะเป็นคนเดียวนะ มันก็เลยแบบ
ไปดูตอนเสร็จ พ่อค้าให้ลูกอมแก้เจ็บ
ใช่ทุกอริยบท
อันนี้อันนี้มีด้วยนะมีอ่านด้วยนะ
ไอจามันไม่ดี งั้นขอไอจีได้ปะเขาว่า โอ้
สมองเท่าเม็ดถั่ว น้ำหนักตัวเท่า
<laughs> ทำไมโดนตัวเองวะ
พี่หมูโอนเรียบร้อยนะคะ
ครับครับ
โอเคขอบคุณครับ
เอาโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ไหนอะ ไป
ไป ตอนนี้
แล้วจออีกเขาร้านประจำ
ขอลุ้นบ้างสิจะเจอคำว่าอะไร
ไปกินข้าว อ่าลุ้นมาละอ่านคำคมคนละอัน
พี่มาจอพี่จอพี่หมดเลย
ไม่ต้อง for ไอ จี แต่ช่วย for in love with me ได้ไหมอ่ะ
ช่วย for with me ได้ไหม
อืม อันนี้ล่ะ
แต่อันเดียวกัน
อันเดียวกัน อ่ะเอากันเอง
อ่ะไม่โกหกนะ
ไปเสร็จแล้ว
สมองเท่าถั่ว สมองเท่าเม็ดถั่วน้ำหนักตัวเท่ารถถังวะนะ บ้าตาย
ไปเราไปกินข้าวกัน
ไอ้เราก็จะไป
เราจะไปกินข้าวกันแล้ว
รวน สวยครับ
เราจะไปกินข้าวกันแล้วครับ เพราะว่าไม่กล้าเดินเยอะเพราะว่าของที่น่าซื้อมันเยอะมาก มันหลายครับจนแบบว่า
จะได้สร้อยมากกว่า
บ่กล้าซื้อเลยเพราะว่าบ่กล้าย่างไปไสเลยเพราะมีแต่ของอยากได้
เราถามสร้อยดิ
แม่เข็มขัด มันมีแต่ของอยากได้ฮะบ่กล้าย่างออกไปไสเลย ตอนเนี้ยก็คือมุ่งหน้าเราจะไปกินข้าวอย่างเดียว
เล่นแล้ว ไปกินข้าวเนาะ
ใช่
ปะ
เดี๋ยวนี้บาร์บีคิวเราล่ะ
ก็เดี๋ยวไปเอาไง บาร์บีคิวจะจ่ายเงินสดเพราะเรามีเงินสดอยู่สองร้อย
อ๋อ
ส่วนมันตบกูแล้วเหรอวะ มันตบกูแล้วมันสั่งบิ๊กคิวไว้
ไม่ต้มไม่ต้ม
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านข้าวนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในโซนอาหารนะฮะกับข้าวแบบหลายแห้งส่วนมากก็สิมีแต่เป็นยำเป็นหยังสัดส่วนใหญ่ตอนนี้ของกินบักหลายเลยครับ คิดบ่ออกว่าสิกินอิหยังดี เราไปหาเบิ่งอยู่โต๊ะว่าพาได้พากันได้อิหยังกินแหน่
อยู่ตั้งนานอ่ะ
อ่าเออ
เอาไปก่อน
อันนี้ก็คือ อันนี้ของใครของคนเดียวนะ นี่คือของคนเดียว
คนเดียว
ของคนเดียวจริง ๆ สั่งมาคนเดียว แล้วก็กินคนเดียว
รู้กันเพราะว่า หอยตัวใหญ่
ของชอบ
อืมดูหอย อืมไม่โกหกอ่ะดูหอย
ระหว่างหอยกับอีกอฟอันไหนใหญ่กว่ากัน
ก๊อฟเนี่ยปลานี่ปลา ก๊อฟกินได้ลูกสาวกินได้ก็เลยสั่งปลา
เพราะน้องไม่กินหอย ไม่กินของทะเล
นี่ของทะเล อืม
อ่ะหิวแหละดูออก
เอาไปที่ปุ่นนี่ อร่อย อืม
อันนี้เขามาเขามากินนี่เขามาสั่งอีกอย่างนี่หลายๆ อันนี้สั่งอะไร ข้าวไข่เจียว
ไข่เจียวแหนม
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูค่ะ
ทำสั่งไปเลย
อ่าท่านขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า
อันชีมาใส่อันนี้เนาะ
ตอนนี้ก็ยูโตะแล้วนะฮะ ตอนนี้คุณเอกก็สั่งมาแล้วเป็น อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าปลาอะไรเนี่ย ปลายังเนี่ย
ยำปลาช่อนป
ปลาช่อน
ู
แล้วก็ยำหอยนางรม
แล้วก็ หอยนางรมปลาช่อนปูมีเหรอ
บาร์บีคิวแล้วก็สั่งข้าวไปอีกครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ครับเพราะว่าขอตัวกินข้าวก่อนกินข้าวเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วเพราะตอนนี้เหมือนฝนจะตกแล้ว พ้อกันคลิปใหม่ครับ ฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์นะกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องหน่อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ
อันนี้กดไลค์นะคะ อันนี้กดไลค์แต่อันนี้กด love